ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกัน กราบ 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 พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่เป็นที่พึ่งที่ระลึกยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดังนั้นจึงขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจกล่าวคำนอบน้อมสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ด้วยการสวดมนต์ทำวัตรเย็นโดยพร้อมเพรียงกัน โยโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยาสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสัง อิเมสการเรทุกขตาปานาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการันเจวะ พุทธานุสตินยัญจะกโรมเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิตติสัทโทอภุคโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ หันธมยังพุทธาภิกิติงกโรมาเส พุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โพเทสิโยสุชนะตังกมลังวสุโร วันทามหังตมรณังศิรสาชิเนทัง พุทโธโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ปะทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง พุทธาสหัสสมิทาโส พุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขัสสคาตาจวิทาตาจะหิตาสเม พุทธาสหังนิยาเทมิสรีรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจาริสามิ พุทธาเสวสุโพธิตัง นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏทายังสัตถุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสะเตชะสา
กาเยนะวาจายวเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหตุอจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวพุทเท
อันธมยังธัมมานุสตินยังกโรมาเสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินโยหิติ หันธมยังธัมมาภิคิติงกโรมาเสสวากขาตตาทิคุณโยภาวเสนะไสโย โยมัคคปากปริยัติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโลกัปปตนาตถาธาริธารี วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง ธัมมาสหัสสมิทาโส ธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขัสสะคาตาจะวิทาตาจะหิตัสสเม ธัมมาสหังนิยาเทมิสริ รัญชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจาริสามิ ธัมมัสเสวะสุธัมมตัง นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนวัฏไทยังสัตถุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสะเตชะสา
กายเยนะวาจายวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวธัมเม
หันธมยังสังฆานุสตินยังกโรมเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ หันธมยังสังฆาภิคิติงกโรมเส สัทธัมมโชสุปฏิปติคุณาทิโยโต โยธาภิโทอริยปุคคลสังฆเสโท ศีลาทิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทธัง สังโฆโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตต มังตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง สังฆาสหัสสมิทาโสวสังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขัสสะคาตาจะวิทาตาจะหิตัสสเม สังฆาสังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจาริสามิ สังฆาโสปฏิปันนตัง นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนวัฏทยังสัทธุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสะเตชะสา
กายเยนะวาจายวเจตสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังหยายัง สังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวสังเค